ไลฟ์ทุกวันที่ช่องเดียวเองนะครับผม เอาล่ะทุกคนผมไปเจอตัวอะไรมาที่อัปเดตใหม่นะทุกคน <laughs> มันก็คือไอตัวนี้เว้ย <laughs> คนดูดูเลือดดิ เลือดเก้าแต่ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะทุกคน คือมันคือไก่แจ้เว้ย ทุกคนสามารถหาได้จากตรงนี้จากการสุ่มนะ เออ ซึ่งเราก็สุ่มไปเลยแล้วกัน ได้ปู โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Rise Animal นั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้มีอัปเดตอะไรมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น Lasso นะครับคนดู เออ ซึ่งไอเดียวมันก็ซื้อมาแล้วนะ ซึ่ง Lasso นี้แอบดีกว่า Trident นั่นเองนะครับผม รวมไปถึงอัปเดต หก เนี่ย จะเป็น Turkey Event นะ ก็คือ Thanksgiving นั่นเองทุกคน ซึ่งจะมี Portal ใหม่ก็คือประตูใหม่ก็ไม่น่าจะใช่ประตูนะ น่าจะเป็นสถานที่แห่งนี้แหละ แล้วก็จะมี Turkey Shop นะ ทุกคนสามารถมาซื้อของ Exclusive แล้วก็เก็บไว้เก็งกำไรในแอปฟ้าหรือเปล่า ไม่รู้ <laughs> แล้วก็จะมีสภาพอากาศอย่าง Thanksgiving มานะครับทุกคน อืมไอสภาพอากาศเนี่ยจะมีเฉพาะในช่วงเวลานี้เท่านั้นนะครับคนดูสำหรับใครที่เป็นสายฟาร์มเออเขาเรียกว่าอะไรอะทำให้สัตว์ติดสถานะช่วงนี้ห้ามพลาดเลยนะจ๊ะคนดูเออ แล้วก็ขอให้ enjoy กับ Thanksgiving นั่นเองนะครับผมอืม แต่ละวันเราก็จะมี quest มาให้คนดูทำนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น quest เอ่อ daily quest หรือว่าเป็น event quest นะทุกคน เออ อย่างของ quest ในวันนี้ก็คือการให้อาหาร สี่สิบ ครั้งนะ ให้อาหาร animal แล้วก็ให้ไป หนึ่ง ครั้งหรือเปล่า เออ หนึ่ง สอง อันนี้ขึ้นไหมขึ้นไหม quest ขึ้นไหมเออ ขึ้นนะ ก็กดทีละครั้งไปนะ ปั๊มปั๊มปั๊ม อุ้ยแต่อาหารเต็มหมดเลยอ่ะ เออเดี๋ยวค่อยให้ละกันนะจ๊ะคนดูเออ เดี๋ยวตอนนี้เดียวรู้สึกว่าไปซื้ออาหารก่อนนั่นเองนะครับอ๋อซื้อไปหมดเลย โอเคนะ อัปเดตในวันเนี้ยมันจะมีตัวใหม่เข้ามา เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอะตัวของ e v e n d o r นะ คือเขาอัปเดตเต็ม patch แล้วแหละ เออ มันก็จะมีตัวอยู่ประมาณ สี่ ตัวนะ ซึ่งไอตัว Griffin เนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกความสามารถเลยนะ ไอตัว Griffin เนี่ย ก็คือจะเหมือนจะบินเลยคนดูบิน แล้วก็ผ่านทุกอุปสรรคในระยะเวลาหนึ่งนะ ซึ่งมี สอง หัวใจ วิ่งตันสุดอยู่ที่ สามสิบ นะครับ ผมสามารถหาในใน map เอวันดอร์ทั่วไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็ส่วนตัวต่อมาก็คือเซอร์บรัสเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกินสาม สามสัตว์เออคนดูแล้วก็จะปล่อยไฟ Heat Blast มา <laughs> มาเป็นเบนเทนเลยนั่นเองนะ แล้วก็ไอไฟเนี่ยมันก็จะทำลายอุปสรรครอบๆข้างนะครับผมโอเค ก็จะมีประมาณนี้ และส่วนตัวใหม่ก็จะเป็น chicken ตัว Exclusive นั่นเอง Turkey Bird Turkey Bird แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโมซาโซนะ ซึ่งผมก็ยังไม่มีผมซื้อมาจากแอปฟ้านะ อันนี้มีและมีหมดแล้วเอาจริง อันนี้ก็มีแหละเออขาดแค่ตัวเนี้ยที่เก็บสะสมมานะคนดูอืมส่วนตัว Exclusive หรอ ไม่แน่ใจนะว่ามีตัวอะไรมาใหม่นั่นเองนะท่านผู้ชม ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ตัว Rainbow หรอ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ไอตอนเล่นน่ะ ผมเจอไอตัวปลาหมึกด้วยเว้ย มันจะเป็นตัวคาเค้นน่ะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันอยู่ในนี้ไหมนะเออ ตอนนี้ผมก็ไม่เจอนะไอตัวคาเค้นเนี่ย อื ไม่รู้เหมือนกันวิธีเอาตัวคาเคนเอายังไงนะจ๊ะคนดูเออ Jack O'Lantern wood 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 เออมันเป็นตัว exclusive จัด ซึ่งใครเจอก็สามารถบอกได้นะ เออ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมเลยละกันนะ
โอเคนะทุกคนหลังจากที่เรารีเกมมามากกว่าสิบเกมเนี่ยเราก็เจอคาเคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมเออกว่าจะเจอนี้ค่อนข้างนานเลยและไม่ต้องงงว่าทำไมคลิปมันดูไม่ตื่นตรงตื่นเต้นเนี่ยเพราะเดียวอัดนะคุณดูคือเดียวไปหามาประมาณ สามสี่ ล้านรอบอะคุณดูเออโคตรเยอะอะเจอประมาณสี่ครั้งเออ และจากนั้นน่ะผมก็ตุยบ่อยเหลือเกินคุณดูจนมารอบนี้ผมเม้มปากไงผมเล่นแบบเออค่อนค่อนข้างเอาจริงเลยแหละตอนนี้เราก็เกิดมานะทุกคนวิธีสู้กับไอ้เจ้าออคโทพุสเนี่ยคนดูคนดูจะต้องเล่นเกมตามที่มันแบบปล่อยอุปสรรคมานะคืออุปสรรคอันแรกอ่ะมันจะเป็นการปล่อยกระสุนสีม่วงลงพื้นเว้ยคนดูต้องหลบให้ทันนะเว้ยเออถ้าคนดูหลบไม่ทันคนดูก็จะเสียเลือดนะและอุปสรรคที่สองอ่ะก็คือการที่มันจะปล่อยปลาหมึกขึ้นมาอย่างนี้อย่างนี้เออปล่อยปลาหมึกขึ้นมาคนดูก็ต้องหลบให้ทันนะถ้าคนดูหลบทันมันก็จะไปต่อในเฟสที่สามนะอันนี้เดียวก็พยายามหลบพยายามหาตัวที่วิ่งช้าๆแล้วก็เลือดเยอะๆนะถามว่าจิ้งจอกสามารถหลบได้ไหมหลบไม่ได้นะครับผมลองแล้วนะคนดูเออจิ้งจอกไม่สามารถหลบและกระโดดขึ้นไปขี่ได้นะคนดูไม่สามารถกระโดดแบบค่อยๆกระโดดแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเปลี่ยนตัวเรื่อยๆจนไปขี่มันไม่ได้นะคนดูหรือว่าได้ผมก็ไม่รู้นะไม่แน่ใจนะคนดูแต่สำหรับผมผมพยายามทำและมันไม่ได้นะทำมาหลายตาแล้วคนดูเออแล้วคนดูก็สามารถหาไอ้ตัวนี้ง่ายๆเลยนะเพียงแค่ทุกคนรีไปเรื่อยๆเว้ยแต่ต้องเกิดมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเกิดมาในฐาน ฐานที่เป็นอะไรวะเกิดมาในด่านที่มันเป็นเอวันดอร์นะครับท่านผู้ชมเออพอมันเกิดที่เป็นเอวันดอร์ปุ๊บอ่ะมันก็ทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้นนะคือมันจะสุ่มเกิดขึ้นมาเลยแหละสมมุติเปิดมาเอวันดอร์ปุ๊บมันก็อาจจะมีออกโทพุสออกมาเลยนะครับท่านผู้ชมเออขออภัยนะถ้าพูดติดๆขัดๆเออและเฟสที่สามเนี่ยมันก็จะเป็นการปล่อยกระสุนแล้วก็มีหนวดมังกรมังกือด้วยนะครับท่านผู้ชมเออโอเคนะอันนี้เดี๋ยวก็เล่นมาเรื่อยๆเล่นมาสักพักนั่นเองนะครับท่านผู้ชมจนเราก็กระโดดขึ้นไปเรื่อยๆและแถมไอตัวใหม่เนี่ยผม spoil ไว้ก่อนเลยคือเลือดมันค่อนข้างจะโคตรเยอะเลยนะคือเลือด เก้า เอช พี เลยนะและเอฟเฟกต์ความสามารถก็คือปล่อยคลื่นน้ำทำลายเขาเรียกว่าอะไรอะทำลายทุกอย่างเลยอะเออทำลายสิ่งกีดขวางที่อยู่ข้างหน้านะนอกจากทำลายสัตว์อย่างเดียวนะทุกคนคือมันเป็นตัว โอ พี แบบ และเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมันยังไม่เข้าเกมนะตอนนี้นะทุกคนซึ่งตอนเนี้ยโปรไฟล์เกมมันขึ้นเป็นยูนิคอร์นนะแต่ในเกมเนี่ยมันเป็นออคโทพุสนะทุกคนเออไม่รู้ว่าวิ่งตันเท่าไหร่หรืออะไรเงี้ยในสมุดก็ยังไม่มีนะเออพอเราเล่นมาถึงสักพักเราผ่านมาอะไรมาสักพักแล้วใช่ไหมทุกคนมันก็จะขึ้นรูปอย่างนี้เหมือนแบบมันยอมซีโรลาบกับเราแล้วนะเราสามารถไต่พวกสัตว์เนี่ยเข้าไปจับตัวมันได้แล้วนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เดี๋ยวต้องจับตัวมันนั่นเองนะครับโอเคนี่ก็เป็นการกระโดดที่มั่นใจแล้วก็จับค่อนข้างนานเลยนะท่านผู้ชมโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ